สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ มื้อนี้ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี มาส่งหลายครับ
ใส่แมสหน่อย
ครับ ข้างหลังก็มี นางเอกออมแอมกับพระเอกเข็ม
ค่ะ ดีค่ะ
มานำครับ
พี่พอปันไม่หลุนเนาะ ผู้บ่าวจำนง
ตัวตรงหน่อย
ตอนนี้ประมาณ ตีห้าครึ่งครับ
มันอยู่ในปาเชีย
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เอา ให้เพิ่นเขียนให้
เป็นให้บริการเต็มที่มื้อนี้
เดี๋ยวสิ มีโอกาสจะถ่ายบรรยากาศทาง ญี่ปุ่น ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ
ลงโซเชียลกันนะอนุ
ทริปนี้เป็นทริปฮันนีมูน
เต้าแล้ว เต้าแล้ว
เอ้าเกโลบ่
อ้าวพ่อลุง พ่อลุงไปนำบ่นี่
ไป
ไปนำบ่
ไปนั่งทางเจ้าแล้ว
อันเจ้า เจ้าง่อยปีกมันไปอะไร
เกโลเช็คอินก็โจ ฮะ
มามาเดี๋ยวเอากระเป๋าสีทองมาเดี๋ยว
เวลาเป็นของบิสเนส
จองตั๋วทันบ่นี่ง่อยปีกมันไปอะไรปะ
ทันทัน
บ่
แต่คนละใบก็ได้
เออ
ไปดิครับ
ขึ้นหลังคาบ่ได้บ่ ฮะ
ฮะ
ขึ้นหลังคามันก็ได้บ่
ฮะอันรถห้างญี่ปุ่นมาให้เลย คือเสียลายอยู่เลย เบิ่งพ่อเอกก็เบิ่งรถห้างญี่ปุ่น
ครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่เดินทางออกนอกประเทศครับ โดยเครื่องบินเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งครับ นอกประเทศ แต่ว่าบ่ได้นั่งเครื่องบิน
คือเป็นตลาดไปน้ำเขาบ่เนี่ย
ไป ไกลสุดก็ฮอดพนมเปญครับ
ส่งคือวะ ส่งไหวะ คนไหด้วยเนาะ ไหไปน้ำเขาเลย ไม่ได้กันเขาไปแล้วเขาเขาให้ออกมาบ่นี่สิไปไปน้ำกันบ่
อืมไปนำกันตั่ว
ไม่ไปก็ไปแล้วกันเนี่ยแต่เขาหู้เลย
เออ พ่อท็อป พ่อท็อปมาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
เรามาถ่ายตีสี่ ไม่มาเช็คอินไอ้ เขา
พ่อมาเอาใครบ้าง
มาคนเดียว
อะไรนะคะ เออ ยัง
มากับไปได้เลย เอาคือตลาดของเราผม คือยังออก
รอดกับหันบ่ได้บ่
ว่ามันสิบอกมันอีก
อ้าว
ก็บรวดเลยพี่
เมื่อยอยู่เด้
เออรอดเอาแบบนี้ก็ได้ตั่ว
คนเข้าใจ
ออกกำลังกายครับแต่เช้า อันนี้เป็นเขาใจเขานำกันบ่
เอาพอเลย
ไปที่เมืองนาริตะ ประเทศญี่ปุ่นครับ
นั่งน้ำกันได้ห้อง
เอาพาสปอร์ตมันก็ให้หรอบ่
ให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทีทีละแป๊บนึงนะอันนี้ทีละสามครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเอ่อกระเป๋าเหลือไหมนี่
ไปตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตีตัวนี้เลยวะ
ตัวนี้เอาไว้ใส่
นั่นแล้ว
บอสครับบอสทางนี้
อีกลายหนึง
ว่าในใส่
เออ
เหมือนกำไรเหลืองเลย
ใช่แล้ว
อันนั้นของลำเพลินบอก เป็นอันนั้นใช่ไหม
พอลุงไปนั่งบ่
ไปครับ
ขึ้นหลังคากันได้แต่เจ้า
ลงไปน้ำกัน
คนมาของห่างญี่ปุ่นเนาะ
เออ
ไปเด้อ
ว่าบ่พ่อบ่เป็นหยังขึ้นหลังคากันได้
ไม่ปีทางหน้าต่างนะ
อืมว่าปีก็ได้
โอ้ย
แต่ว่าแบบนั่นนี่
นะ เนาะทำหาเงินก่อนทันมั้ง ว่าให้ได้คุย
อืม
คาดว่า
ที่นางสาว ขอบคุณนะครับที่เก็บใจนะครับจะเข้าไปเลี้ยง
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกบอลครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวไปฮอดประเทศญี่ปุ่นจะถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ